สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวโอลิมปิก เราเริ่มต้นกันที่เทพบิวลมกรดทีมชาติไทยกดเต็มสปีดเต็มหลอดเข้าไป 10.14 วิจารึกประวัติศาสตร์ไทยโอลิมปิกเกมมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสการแข่งขันกรีฑาวิ่ง 100 เมตรชายรอบรองชนะเลิศเทพบิวภูริพลบุญสอนนะฮะลมกรดชายทีมชาติไทยในวัย 18 ปีหนึ่งเดียวจากประเทศไทยจารึกประวัติศาสตร์ลงแข่งขันโอลิมปิกเกมในรอบนี้ด้วยอายุน้อยที่สุดของการแข่งขันในฮีทนี้ที่ 18 ปีวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมนะครับถ่ายทอดสดทาง AIS Play True Vision และ T Sport ที่ผ่านมาถ่ายไปแล้วเมื่อคืนนะฮะปรากฏว่าเทพบิวภูริพลบุญสอนของเราลมกรดชายทีมชาติไทยกดสปีดเต็มหลอดแล้วโดยเข้าป้ายอันดับที่ 9 ทำเวลา 10.14 วินาทีโดยอันดับที่ 1 เป็นจาเมกาตามด้วยอันดับที่ 2 สหรัฐอเมริกาซึ่งคว้าเหรียญเงินโอลิมปิกเกม 2020 ครั้งที่แล้วและอันดับที่ 3 เป็นแอฟริกาใต้เราทำดีที่สุดแล้วนะครับไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะฮะรอบชิงก็มาถึงรอบรองชนะเลิศถือว่าสุดๆแล้วนะครับเทพบิวของเราอายุน้อยนะครับยังพัฒนาได้อีกไกลนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะครับเทพบิวของเราจะพัฒนาไปแบบไหนนะครับที่แน่นอนนะครับเรื่องของมวลกล้ามเนื้อและสภาพร่างกายนะครับน้องมีโอกาสยังมีโอกาสอีกหลายปีนะฮะสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ ความรู้สึกแฟนแบดมินตันโลกหลังเห็นแบดมินตันไทยวิวกุลวุฒิโค่นท็อป 7 ของโลกทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกเกมโค่นเอาชนะลีซีเจียยอดแบดมินตันมือ 7 ของโลกชาวมาเลเซียไป 2-0 เกมรวดซึ่งส่งผลให้วิวกุลวุฒิทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกโอลิมปิกเกม 2024 ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วันนี้เรามาฟังความรู้สึกแบดมินตันโลกหลังเห็นแบดมินตันไทยวิวกุลวุฒิโค่นท็อป 7 ของโลกทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกเกม คอมเมนต์ที่ 1 กุลวุฒิทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อไปไทยแลนด์เล่นได้อย่างน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมามหัศจรรย์มากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปภูมิใจของไทย คอมเมนต์ต่อมามีจิตใจเป็นแชมป์โลก คอมเมนต์ต่อไปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆคอมเมนต์ต่อมาสุดยอดมากทำผลงานได้น่าประทับใจจากนักแบดมินตันไทยที่มีพรสวรรค์ รุ่นเยาว์สู้ๆนะกุลวุฒิทำผลงานให้ดีต่อไปนะ คอมเมนต์ต่อไปยินดีด้วยสมควรได้รับชัยชนะ คอมเมนต์ต่อมาคุณเล่นได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจมากๆคอมเมนต์ต่อไปทำได้ดีมากวิวกุลวุฒิสมราคาของความขยันและความภาคเพียรได้รับการตอบแทนแล้วความภาคภูมิใจในประเทศไทยรีบไปเอาเหรียญทองมาซะ คอมเมนต์ต่อไปเขาควบคุมความคิดและจิตใจของตัวเองได้ดีมากความทะเยอทะยานของเขาจะทำให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำ ที่เขากำลังหลงไหลด้วย คอมเมนต์ต่อไปน่าตกใจแต่ก็ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาสู้ต่อไปทำตามความฝันให้เป็นจริงนะ คอมเมนต์ต่อมาเกมที่สมบูรณ์แบบของประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปแชมป์โลกและแชมป์โอลิมปิกคนใหม่ คอมเมนต์ต่อมาคุณกุลวุฒิมีอุปนิสัยดีมากและเล่นการวางแผนได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถเอาชนะมือท็อปของโลกได้และคอมเมนต์สุดท้ายเล่นดีๆมากสนุกมากตื่นเต้น นี่คือคอมเมนต์ชาวแบดมินตันโลกกันเลยทีเดียวนะครับมีหลากหลายประเทศนะฮะต่างชาติทั้งนั้น ช็อกจากปากมือหนึ่งของโลกถึงแบดมินตันไทยวิวกุลวุฒิ สู้ไม่ได้จริงๆจียูฉีนะฮะท็อปมือหนึ่งของโลกจากประเทศจีนเปิดใจผ่านสื่อจีนครั้งแรกถึงความพ่ายแพ้ต่อวิวกุลวุฒิวิทิสารแบดมินตันชายทีมชาติไทยของเรากระทั่งร่วงตกรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกโอลิมปิกเกม 2024 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยเกมดังกล่าววิวกุลวุฒินะครับปิดเกมเอาชนะจียูฉีมืออันดับหนึ่งของโลกจากประเทศจีนไปนะฮะ2-0 เกมรวด 21-12 21-10 และนั่นทำให้เป็นการลงแข่งขันโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของจียูฉีอีกด้วย ผมจะทำอะไรได้กับการตกรอบผมเพียงแค่ต้องยอมรับมันคู่ต่อสู้ทำงานได้ดีกว่าผมผมถูกเขาไล่ตบอย่างต่อเนื่องผมรู้สึกกดดันมากผมคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะเอาแต้มที่ห่างกันกลับคืนมาได้อย่างไรแต่ความห่างไกลมันเกินไปสำหรับโอลิมปิกมันเป็นเรื่องยากมากๆมันเป็นเรื่องยากที่จะเล่นได้ดีในเกมนี้สำหรับผมการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้สำคัญมากผมเตรียมตัวมาเล่นอย่างหนักและผลงานของผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆตลอดทัวร์นาเมนต์ในปีก่อนจนผมได้รับการยกย่องให้เป็นตัวเต็งในรายการนี้แต่สุดท้ายมันก็ไม่เกี่ยวกับผลงานที่ผ่านมาเพราะเกมนี้ผมเล่นได้ไม่ดีก็แค่นั้นตอนนี้มันยากที่ผมจะพูดอะไรมากกว่านี้ผมขอเวลากับตัวเองก่อนผมขอโทษชาวจีนที่ไม่สามารถหยิบเหรียญรางวัลมาได้มือหนึ่งของโลกชาวจีนเปิดใจครั้งแรกนะฮะ สุดๆจริงๆนะฮะน้องวิวของเรา ฮือฮาวินาทีแฟนจีนนะฮะโผล่ถือป้ายเชียร์วิวกุลวุฒิหน้าสนามโอลิมปิกกลายเป็นภาพสุดประทับใจแล้วนะครับวิวกุลวุฒิวิทิสารแบดมินตันทีมชาติไทยกลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆแบดมินตันชาวจีนไปซะแล้วหลังวิวกุลวุฒิสามารถโค่นเอาชนะฉียู่ฉีท็อปมือหนึ่งของโลกจากประเทศจีนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกเกม 2024 ครั้งประวัติศาสตร์ได้สำเร็จโดยเกมดังกล่าว วิวกุลวุฒิทำเอาฉียู่ฉียอดแบดมินตันจากจีน เสียท่าเล่นผิดฟอร์มท็อปอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวฉะนั้นทำเอาวิวกุลวุฒิวิทิสารแบดมินตัน แห่งประเทศไทยของเรากลายเป็นที่โด่งดังอย่างมากโดยเฉพาะวงการแบดมินตันจีนนะฮะ ล่าสุดนะครับก็ได้มีการจับภาพได้ว่าแฟนๆชาวจีนนะฮะโดยเฉพาะสาวๆกลายเป็นแฟนคลับตามมาเชียร์วิวกุลวุฒิแบดมินตันของไทยเราซะแล้วพวกเธอได้ถือป้ายพร้อมกับเขียนข้อความว่ากุลวุฒิสู้ๆบอกเลยว่างานนี้มีกรี๊ดสนั่นสเตเดียมนะฮะ fever จริงๆนะฮะตัวน้องเองเนี่ยก็หล่อสุดๆไปเลยนะฮะโอ้โหอย่างกับคนจีนนะครับอย่างกับลูกครึ่งนะฮะหล่อ เก่งหุ่นดีนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวน้องมีแฟนแล้วนะครับก็หมดสิทธิ์นะครับสำหรับแฟนๆชาวจีนนะครับแต่ว่าโด่งดังก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยชื่อของวิวกุลวุฒิโด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับ fever จริงๆนะฮะซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าน้องนั้นเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ชื่นชอบลิเวอร์พูลมานานแล้วนะครับถ้าหากวันใดที่ลิเวอร์พูลลงเตะและมี ผลสกอร์ที่ลิเวอร์พูลชนะ และมันตรงกับวันที่น้องแข่งแบดมินตันเนี่ยวันนั้นจะเหมือนมีพลังแฝงนะฮะทำให้น้องสามารถ โค่นเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะครับก็เรียกได้ว่าสุดๆจริงๆนะฮะคนนี้ทั้งเก่งทั้งหล่อนะครับก็อย่าลืมเชียร์นะฮะน้องวิวกุลวุฒิวิทิสารนะครับในรอบชิงเหรียญทองนะฮะที่จะพบกับทางฝั่งของแบดมินตันจากเดนมาร์กนะครับนั่นก็คือวิเตอร์อาเซลเซนนะครับมืออันดับที่2ของโลกจากเดนมาร์กนะครับก็ลุ้นกันวันนี้นะครับวันที่5สิงหาคมตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวโอลิมปิกเกมนะครับช่วงเช้าของวันที่5สิงหาคมนะครับ